กินดอก สองคนนี้หิวข้าวบ่วะ
มันแซ่บดีนะ ไม่ค่อยได้กิน
มาพบพ้อกันอีกแล้วครับผมพี่น้องครับผม
สมราคาอยู่เนาะกินบ่หอย
ทีมงานคุณภาพครับ อีนี้บอกหอยครับผม อันนี้ต้มยังก็
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บครับผม เบิร์ดอะไรครับผม
เขาจะไปซื้อเบียร์ใส่
ฮะ ซื้อใส่ มีแต่ร้านตรงนั้น
ฮิฮิฮิฮึบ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 
แม่นแล้วก็อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่ตรงวงเวียนทางน้อยครับ
โอ้จานฟุกไหลของเลยว่ะ มือกลองครับผมมือกลองเล่นที่บอร์ดครับ เล่นเกมวันนี้ไปหาตัดอ้อยซะ
ลาไปเลย
ลาไปเลย
อาทิตย์หนึ่ง
กันที่หนึ่งอ่ะ เจิบเจิบเจิบ เฮียเฮียเฮีย
บอกแล้วหนึ่ง
เอ๊ะ
เอาอีกแล้วเนาะ
มันจะได้นอนนี่ดี เจ้า
โอ้ย ไปไหนโดนเว้ยโอ้ยมือแข็ง
ลูก
ต้องได้คีย์บอร์ดแล้วล่ะ
ก็เห็นอยู่เนี่ย
ต้องได้คีย์บอร์ดมาหัดแล้วล่ะบ่บ่ทันว่าบ่ได้หรอก
คือแมนมีบินต่ำไป
<laughs> บ่ได้ยิน
กิน